มาชมผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ประจำวันเสาร์ที่ 26 กันยายน 2563 คู่แรกไบรตันเปิดบ้านพบกับแมนยูพ่ายให้กับแมนยูไป 2-3 คู่ที่ 2 คริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันพ่ายให้กับเอเวอร์ตันไป 1-2 ครับ คู่ที่ 3 เวสต์บรอมวิชเปิดบ้านพบกับเชลซี เจ๊ากันไป 3-3 คู่ที่ 4 เบิร์นลีย์เปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 0-1 มาชมผลบอลคู่แรกของคืนวันอาทิตย์ 27 กันยายน 2563 นะครับ คู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับลีดพ่ายให้กับลีด 0-1 คู่ที่ 2 สเปอร์เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลเจ๊ากันไป 1-1 ครับ คู่ที่ 3 แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้พ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้ 2-5 คาบ้าน คู่ที่ 4 เวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมป์ตันชนะวูฟแฮมป์ตันไป 4-0 ครับ ผลบอลพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์ที่ 28 กันยายน 2563 2 คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 3 นะครับ คู่แรกฟูลแลมเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า 0-3 คู่ที่ 2 ลิเวอร์พูลแชมป์เก่า เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลเฉือนอาร์เซนอลไป 3-1 ครับ อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดประจำสัปดาห์ที่ 3 ครับ อันดับที่ 1 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 3 นัดชนะ 3 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลแข่ง 3 นัดชนะ 3 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 3 เอเวอร์ตันแข่ง 3 นัดชนะ 3 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 4 แอสตันวิลล่าแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัด 6 แต้ม อันดับที่ 5 อาร์เซนอลแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 6 แต้ม อันดับที่ 6 คริสตัลพาเลซแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 6 แต้ม อันดับที่ 7 ลีดแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 6 แต้ม อันดับที่ 8 สเปอร์แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับที่ 9 เชลซีแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้ม อันดับที่ 10 นิวคาสเซิลแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 4 แต้มครับ อันดับ 11 เวสต์แฮมแข่ง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 12 ไบรตันแข่ง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 13 แมนซิตี้แข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 14 แมนยูแข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 3 แต้ม อันดับ 15 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 16 วูฟแฮมป์ตันแข่ง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 3 แต้ม อันดับ 17 เวสต์บรอมวิชแข่ง 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 1 แต้ม อันดับ 18 เบิร์นลีย์แข่ง 2 นัดแพ้ 2 นัด 0 แต้ม อันดับ 19 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดแพ้ 3 0 แต้ม อันดับ 20 ฟูลแลมแข่ง 3 นัดแพ้ 3 0 แต้มครับ